ดาราหนุ่มเป็นห่วง หลังภรรยาลื่นล้มหัวฟาดพื้น จำอะไรไม่ได้เลย สุดห่วงภรรยา นักแสดงหนุ่ม เชน ธวัร เปล่งศิริวัธน์ ออกมาเผยอาการป่วยของภรรยาสาวสวย แพรพรรัมภา ที่มีอาการบ้านหมุนและมีอาการจำเหตุการณ์วันนั้นไม่ได้ เชนเล่าว่าภรรยาสุดที่รักลื่นล้มหัวฟาดพื้นขณะกำลังเก็บกวาดบ้าน ส่งผลให้จำเหตุการณ์อะไรไม่ได้เลย ทั้งหินปูนในหูหลุดไม่สามารถขับรถได้ และด้วยความตกใจกันมาก ทั้งคู่จึงไม่ได้ลงข่าวบอกใครเลย เป็นห่วงน้องแพร หลังเป็นโรคบ้านหมุน อาการตอนนี้ค่อนข้างแย่พอสมควรครับ เพราะเป็นอะไรที่รักษายากมาก อาจจะต้องกายภาพบำบัด และไม่รู้ว่าจะหายเมื่อไหร่ ตอนนี้น้องแพรจะทำอะไรก็อันตรายมากๆ กลัวจะขับรถไปไหนมาไหนคนเดียว จริงๆ แค่เดินขึ้นลงบันไดยังอันตรายเลย แล้วถ้าอยู่ๆ อาการกำเริบขึ้นมาอีก จะทำยังไง โดยปกติผมตัวติดกับแพรตลอด แต่ตอนนี้ผมได้ออกมาทำงานนอกบ้านแล้ว แต่ผมก็พยายามคอยเช็ค ส่งข้อความหาตลอดว่าแพรทำอะไรอยู่ เป็นไงบ้าง วิดีโอคอลหา